สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับมูลนิธินวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน บริษัทน้ำตาลขอนแก่น และหน่วยงานทางการศึกษา จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้ต่อทุนอนาคต เฉลิมพระเกียรติ ที่หอประชุมโรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคม วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 เวลา 13:30 น.ดร.ธัชกร วงศ์เพ็ง รองศึกษาธิการภาค 10 เป็นประธานเปิดโครงการปลูกต้นไม้ต่อทุนอนาคต เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยมีดร.จรินทร์ สุรเสรีวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี กล่าวรายงาน ทั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ร่วมกับมูลนิธินวัตกรรมเพื่อเศรษฐกิจหมุนเวียน บริษัทน้ำตาลขอนแก่นจำกัดมหาชน และหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัด ได้กำหนดจัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อสนับสนุนนักเรียนนักศึกษา หน่วยงานทุกภาคส่วน ได้ร่วมใจปลูกต้นไม้ บำรุงรักษาต้นไม้ให้เจริญงอกงาม อันเป็นการสนองพระราชดำริด้านการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ ก่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมถวายความจงรักภักดี รวมถึงการปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน ได้เห็นคุณค่าในการบำรุงรักษาและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ในการช่วยลดภาวะโลกร้อน คืนสมดุลให้ระบบนิเวศให้ยั่งยืนในระยะยาว โดยมีนักเรียน นักศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหาร ร่วมกันปลูกต้นไม้บริเวณโรงเรียนค่ายประจักษ์ศิลปาคมกว่า 200 คน โดยได้รับการสนับสนุนพันไม้จากสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคาย รวม 20,000 ต้น ยุวดีขวาวงศ์นักประชาสัมพันธ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน